สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทำขนมครกสิงคโปร์กันค่ะ นี่แบบนี้เลย เป็นเมนูที่ทุกคนทานได้นะคะ เด็กก็ชอบค่ะ ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ เราจะใช้เครื่องทำขนมครกสิงคโปร์แล้วก็แป้งสำเร็จรูปนะคะ ส่วนผสมน้อยมากเลยค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมของแป้งสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีค่ะ แป้งมันนะคะ ผงฟู น้ำตาลทราย ผงกะทิ รวมถึงผงใบเตยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเพียงแค่เติมไข่ไก่ แล้วก็น้ำเปล่า ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนที่เราจะต้องเตรียมเพิ่มนะคะ เป็นน้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ไม้สำหรับแซะขนมออกนะคะ ก่อนอื่นเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ ผสมแป้งไข่ไก่แล้วก็น้ำเปล่าให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราผสมแป้งให้เข้ากันแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ 10 นาทีนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ 10 นาทีแล้วนะคะ เราจะมาวอร์มเตาอบกันค่ะ ให้เปิดไฟที่อุณหภูมิสูงสุดไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็นำน้ำมันมาทาเตาค่ะ เตาร้อนแล้วนะคะ เราก็จะหยอดแป้งลงไปค่ะ หยอดไม่ต้องเต็มมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นอีกนิดนึงค่ะ หยอดเสร็จแล้วเราจะปิดฝาเขาไว้ประมาณ 2 นาทีนะคะ สังเกตว่าถ้าเขาสุกแล้วเนี่ย เขาจะมีฟองอากาศด้านบนนะคะ แบบนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ ใช้ไม้นะคะ จิ้มเขาออกมาพักบนตะแกรงก่อนค่ะ